อ๋อ เฮานึกว่ามันอันตัวทิ่มลงพื้น เตรียมเหยื่ออันโอชะของปลาไหลจ้า หอยสดๆ นี่ค่ะ มันมีกลิ่นคาวเนาะ มันจะล่อไอ้เอี่ยนมาดีจ้ะ แล้วก็มีอีปูแฮงคักเด้อค่ะ ทุบๆ เข้ากันนี่ โอ้ย ถือติดดีขนาด ถ้ามีสองอย่างนี่ ฮะ ปูก็มี อ๋อ หาไว้แล้วนะจ๊ะ อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมเหยื่อ อันนี้เป็นอีปูสดๆ จ้ะ สาวมาทุบใส่กันกับมะหอย เอาไว้เตรียมเสิร์ฟบั้งเอี่ยนจ้า
ปลาไหล
ปลาไหล ฝนหากะเซาตกเด้นี่ ว่าหั้นฝนตก โอ้ ตกแฮงคัก เอ้า มื้อนี้คือทุบหลายแท้เฮ้ย สิเสิร์ฟจักบั้ง
10
โอ้โห
บ่เก้าก็ 10
มื้อเช้านี้เพิ่นเสิร์ฟสี่ เมื่อวานนี้เนาะจ้ะ ใส่สี่บั้ง ได้เอี่ยนอยู่สามตัว แล้วก็หลุดไปหนึ่ง เพิ่นก็เลยคิดว่า ถ้าเพิ่นเสิร์ฟหลายมันก็ต้องได้หลายกว่าเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็เลยเอาเต็มที่เลย 10 ว่าซั่น
10 บั้งครับมื้อนี้
ว่ามะหอยที่ทุบแล้วโตเอาไปอันฝังหรือเอาไว้ไสนี่นะ
เปลือกหอยต้องเก็บให้ดี มันสิบาดตีน
เออ
ไปเทใส่เง่าไม้เง่าหยังไป
อ๋อ มันก็ย่อยสลายได้อยู่เนาะ ถ้ามันดนเนาะ ถ้าเทใส่เง่าไม้คนก็บ่เหยียบดอกมั้ง
แม่น เก็บเมี้ยนดีๆ นี่ ฮอดเจ้าของแหละสิได้เหยียบ
เออ แม่น นี่จ้ะ อันนี้ก็คือมะหอย ทุบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอละจ้ะ 10 บั้งก็น่าจะหลายอยู่ แล้วก็มาเสริมด้วยอีปูบัดนี้
บั้งละสามโตก็พอ
<coughs> ใส่บั้งละสามตัว
แกะเปลือกมันออกมันจะบาดปลาไหล เวลาปลาไหลมันเห่ามันก็สิบาด
อ๋อ
แกะออก
เดี๋ยวมันสิบ่งามเนาะ ผิวมันมีฮอยบาดก็บ่งามเด้
แกะ
<coughs> น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเฮาชงกาแฟก่อนเด้อ ทุบบักหอยพอแล้วจะก็เอาไปแช่น้ำไว้คือเก่าจ้ะ อ่ะ กาแฟ
Thank you. โอ้ย คันบ่ได้เสิร์ฟเกิบ
เอ้า คือบ่ได้เสิร์ฟเกิบอันบูทมา ลืมบ่
ต่อไปก็เตรียมอีปู อีปูมันจะมีกลิ่นคาวกลิ่นหอม แซ่บมันตั๊ว
ระวังนะจ๊ะ เผื่อมีอันเศษเปอะหอยลงไปนำเนาะ จ้ะ วิธีง่ายๆ ก็ทุบๆ เหมือนกัน
เนี่ย ปูนา
อื้อหือ ต้มแล้วก็เอาอ่องไปอัน จ้ำเนาะ คือสิแซ่บเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องมีการลงทุนจ้ะ เฮาก็สิได้เอี่ยนตัวใหญ่ๆ นี่จ้ะ เตรียมแบบนี้แหละ
นี่น้ำอีปู
น้ำคาว นี่ค่ะ เรียบร้อยวันนี้ ยามเฮาไปยาม เฮาเห็นตัวใหม่ เฮาก็เก็บใส่ถุงแยงเฮาไว้คือเก่าจ้ะ แล้วก็แช่ไว้ตรงนั้น แล้วก็เรียบร้อยจ้ะ นี่ค่ะ นี่คือจบขั้นตอนการเก็บ บ่แม่นแต่การเก็บ จบขั้นตอนการเตรียมแนวเสิร์ฟบั้งจ้ะ เหยื่อเอ็นนะ ผีเสื้อตัวน้อยๆ งามๆ ขอบคุณที่รับชมจ้า